Panda Panda หายไปไหนอะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่นี่ สัตว์ประหลาด ช่วยด้วย Panda kookkook เฮ้ย ป่าแห่งนี้ใช่ไหมแพนด้าที่จะมีสมบัติอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นจังเลย โอ้ ดูดิ แต่ทำไมมันลึกลับซับซ้อนแบบนี้อ่ะ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่กล้วย อืม เฮ้ยกล่องสมบัติ ดวงดีจริงๆเลยมาแค่แป๊บเดียวก็ได้สมบัติเลย ไปดูดีกว่า เฮ้ยกล่องสมบัติจริงด้วย มีอะไรอ่ะ อุ้ยตื่นเต้นเอาไปเปิดบ้านดีกว่า แพนด้าแพนด้าหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ยทำยังไงดีอะ แพนด้าแพนด้า แพนด้า แพนด้า แพนด้าอยู่ไหนอะ เฮ้ยสัตว์ประหลาด อ้าวเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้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 ยทำยังไงดีทำยังไงดีจ้าจ้าอ้าจ้า จ้าอ้า อ้า อ้า มาดิ อ้า ช่วยด้วย
หยุดนะ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะที่มาช่วยอ่ะ
ชาตินี้ให้ฉันได้ปกป้องเธอ
เฮ้ย นี่ฝันไปเหรอ
ทำอะไรอ่ะ ฝันว่าสู้กับใครอีกอะสิ
รู้ได้ไง
มามามารีบมา พี เค กันเร็วเข้า แต่ถึงยังไงอ่ะ กูก็สู้พี่ไม่ได้หรอก
หืม มา <laughs> เสียใจหนักมาก ทำไมแพ้อีกแล้ววะ เอาไปไหนอ่ะ เฮ้ย ชนะพี่แสงแล้วอะเฮ้ย แพ้ได้ไงอะเย้ ขอบคุณนายมากนะ ที่ช่วยปกป้องฉันน่ะ
แท้จริงแล้วทั้งหมดล้วนไม่ใช่ความฝัน คนที่คุณรักจะคอยปกป้องอยู่ข้างกายคุณเสมอ
ในเกมมีระบบให้เล่นมากมาย เช่นการเล่นแบบโซเชียล เราสามารถจัดทีมเพื่อลง dungeon กับเพื่อนๆได้ เพราะว่าช่วงโควิดนี้เราออกไปไหนไม่ได้ก็เล่นเกมเลยไม่เบื่อด้วย แถมในเกมยังมีระบบศิษย์อาจารย์ มือใหม่เพิ่งหัดเล่นเกมก็ไม่ต้องกลัว เราสามารถให้เขาพาเล่นได้ และที่สำคัญนะทุกคน พอเล่นเกมแล้ว เราก็อาจจะเกิดความรู้สึกดีๆอ่ะ เพราะในเกมมีระบบคู่รักและสามารถจัดงานแต่งงานสุดแสนจะโรแมนติกได้อีกด้วย เอาล่ะทุกคนมาลองเล่นเกมนี้กันดูแล้วกันนะคะ เกมเนี่ยเล่นสนุกภาพสวยมาก แถมลื่นไหลสุดๆเลย ลิงก์เกมอยู่ใน description ด้านล่าง ไปหาดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะ